ภาพที่พี่น้องเห็นในขณะนี้นะครับ อันนี้เป็นคลองธรรมชาติอยู่ข้างๆสวนภาวนาหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยข้าวกำอำเภอจุนจังหวัดพะเยา เส้นทางที่พี่น้องเห็น รอบๆนะครับทั้งซ้ายและขวา เนื้อที่ตรงนี้นะครับประมาณเกือบ 2 ไร่ด้วยกันนะครับ เราได้ปลูกผลไม้ต่างๆลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตลอดเส้นทางที่พี่น้องเห็นในขณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายแล้วก็ทางขวา ส่วนทางขวาเนี่ยเราก็ลง เป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นประดู่ต้นว่า ต้นยางนา ต้นสะเดาต้นขี้เหล็กนะครับ ต้นสมอ ต้นมะขามป้อม ส่วนด้านซ้ายมืออันนี้จะเป็นผลไม้ล้วนๆเลย นะครับ ผลไม้ล้วนๆเลย เราขุดเป็นคลองไส้ไก่ นะครับ เพราะฉะนั้นผลไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ไม่ว่าจะเป็นมังคุดมะยมชิด เงาะ แล้วก็ผลไม้อีกหลายๆชนิดด้วยกันนะครับ ในเนื้อที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกประมาณสัก 2-3 ปีข้างหน้าบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยสวนผลไม้ นานาชนิดนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ส่วนเนินที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหน้ามีต้นไม้ 4 5 6 ต้น นะครับ อยู่ด้านหน้าตรงนั้นนะครับ เราก็จะทำเป็นลานธรรม นะเป็นลานธรรม ก็จะปลูกเป็น ดอกไม้ต่างๆนะครับ เป็นสวนประดับ แล้วก็เส้นทางที่พี่น้องเห็น อยู่ในขณะนี้นะครับ เส้นทางเราก็จะเดิน สามารถที่จะเดินเที่ยวเดินชม รอบๆสวนภาวนาได้นะครับ ในบนพื้นที่นะครับ บนพื้นที่เนี่ยประมาณ 10 ไร่ด้วยกัน นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต้นไม้ที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ คือเราปลูกไว้เมื่อปี 2562 ก็เจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีนะครับ ไปดูไกลๆกันแล้วกันนะครับ ไปดูไกลๆเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สวัสดีครับ